โอ้ขนาดเอามะกะทินได้นี่ทุกคน จนได้บักเอากินแบบดับเลย โอ้
ไกลลวงกี่เตอ
ว้า บัวเบี้ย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 สมักกะทินได้นี่ เออสมักกะทินได้นี่โอ้ โอ้มาแขวงบ้านเขาคือต่ำแท้นี่ มาแขวงคมเลยนี่
แม่น
มันคือต่ำแท้ เขาตัดลงบ่ <laughs> แข้งคม สบายดี บ่สบายปานใดแล้ววะ เอ้าลูกเจ้าบ่นี่ ลูกบ่นี่
นาง
เออโอ้เนาะเออเฮาจื้อเลย
มีรถ
อะซื้อซื้อบ่ล่ะเฮาจื้อเลย ฮะ เฮาจื้อซื้อจื้อตัวแต่ลืมชื่อตัว
อภ
ฮะ
อภ
บ่แม่นบ่แม่นละตัวล่ะ
เนาะ
ละตัวอ้ายว่ามื้อนั้นเราบ่ได้ซื้อนี้
อ้าวมาตั้งแต่อ้าวดู
ตัวหาตัวไปทั่วเทพทั่วแดนตัวผู้หนึ่งตัวผู้หนึ่งเนาะ โอ้ผู้สาวบ้านตัวเป็นเลย เอาหลานบ่เจ้านะ
แมน
บ่แม่นลูกเนาะ
บ่แมน
<laughs> นึกว่าได้ลูกแล้วแต่น้อยแท้ซะดอก สาวเฮียนหนังสืออยู่บ่นี่
บ่เฮียน
บ่เฮียน เดี๋ยวบอกอันเดี๋ยวบอกครูบุญทามาจับไปเฮียนให้หมดเลย คือบ่เฮียน ท่าน
อ้าวแล้วได้มาก่อน
ถ้าเอาผัวอย่างเดียว สาวชนเผ่าสิเป็นแนวนี้ได้ เป็นสาวแน่จังน้อยพาเดี๋ยวเอาผัวแม่นบ่
แมน
แน่นเอ้ยเจ้าว่าทึกคักเลย <laughs> บ้าวก็คือกันใหญ่มาจังน้อยเอาเมีย โอ้นี่เวียกกับเจ้า โอเคเจ้าซื้อหยัง
บ่แม่น
กลม
บ่แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อากลม อากลม
บ่แม่นนางอันนี้บ่นี่ แม่นบ่ทันแม่นหรือบ่แม่น
แม่น
นางที่แบกน้ำนี่บ่นี่
แม่น
แม่นบ่
แม่น
เดินเก่า
เฮือนอยู่พุ่นหรอวะ
เฮือนตัวอยู่พูดบ่
แม่นวะ เฮือนเราอยู่ฝั่งน่ะ
บ่แม่นเฮือนเฮาอยู่
โอ้บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นอันนี้บ่แม่นอันนี้
มาเริ่มกัน
คนละคนคนละคน ก็คิ้วตัวคือเป็นอันนี้วะ อ๋อ
โอ้หน้าตาเนี่ย
หน้าตามันปั่นฝรั่งให้ตัว
คืออันน่ะนะท่านคือนางที่แบกน้ำ
เออคือคือนางแบบนั้นมือนั้นอยู่พุ่น
ไปคือเดินใต้ ใต้เบอร์
ไปตักน้ำมากิน อ๋องัวลอยแท้นี่
อ้วนขนาด คือขากินได้เป็นดำ
โอ้ โอ้มักกะทินนี่ขนาดกินมักกะทินยังได้บักเอาเลย โอ้เก่งแท้วะ โอ้ กินแบบนี้มันก็ดับแล้ว <laughs> บ่ได้กินง่ายดอก อืม โอ้ไทท่ากินเลย เอาเจ้าเจ้าเอาใจช่วยเอาใจช่วย ฮะ โย่เฮ้ยสิลงแล้วบ่ โอ้ โอ้สิหักแล้ว โอ้ขนาดเอามะกะทินได้นี่ทุกคนจนได้บักเอากินแบบดับเลย นี่ ต้นนี้ก็ดับล่ะ
ไปอันมวยอันมาบ้อง
อ๋อเก่งเก่งเก่ง
ไปเนี่ยนไปนอนดำยังกันกันเลย เฮ้ย อันดำกัน จับจับเดี๋ยวนะ จังเบอร์สวย เด้อ เท่เราบอกจะไหวน้องจะไหวกัน อยู่ทางหา
เอาแล้วเอาแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
ไกลลวงกี่ต่อ
ว้า
ไอ้ไอ้เอาไอ้
โอ้ อ๋อปุ่นนะ ญาติ โอ้เบิ่งเอาขับมันได้ลงมาแล้วทุกคน บัวเบี้ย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 สมักกะถินได้นี่ เออสมักกะถินได้นี่โอ้
เอา
โอ้นะ
เทศเน่า
เอาเอาเรือเอาเรือเอาเอาเรือ อ้าว โอ้เต็มไม่เต็มมือ แต่ละคน
หอม
อีหยังก็ยากครับถ้าเป็นแนวอยู่แนวกินนี่ ถ้า ได้เทิงมือแล้วนี่เลื่อมครับทุกคนพอ เลื่อมมากระแตบ้านเฮาเขาเอิ้น โอ้ โอ้ เขาเจ้าเอาไปกินเมี่ยงนะ
บองต้นเกลียนะ
มดทุกคนโอ้
เอ้ยเอ้ยเกลีย
โอ้ไปไปกินเมี่ยงเฮาบ้านนี่ เฮาเป็นผู้ชมเฮาตามไปกิน เมี่ยงชนเผ่า <laughs> เอาแบบ เอาแบบเอาแบบดับเลย ครับ มักกะถินเอาแบบดับเลยแบบ เอาลงมาบนต้นกินแล้วก็ดับเลย <laughs> โอ้ พิลึกพิลึก โอ้แอมอ่ะ อ๋อให้ได้ละกินเบิดอันนี้ อืม เออกินเมี่ยง เฮ้เขากำลังตำเมี่ยงอยู่พี่ โอ้ตำเมี่ยงเขาเบิ่งตำเมี่ยงของเขาปะ ตำแจ้วมันตำเมี่ยง อืม อันนี้อันนี้บ้านเขาเอิ้นบักเพชรบะ บักเพชร
เตียวเตียว
เตียว
เตียว โอ้เตียวภาษาลาวเราเอิ้นบักเพชร
อ้าวกูเรียกเขียดก่อน
เตียว
ไม่กล้า
เตียว อันนี้เด้
มะเขือ
มะเขือ กึ่ง ปลายกึ่ง ปลายกึ่ง
วิเอ็ดเบี้ยห่างไรคือ
ซองไอ้น้องเลยนี่เจ้าคนแม่นบ่ ซองไอ้น้อง
แมน
เฮือนเจ้าบ่นี่
โมแมน
อ๋อ
นี่เงินลาว
โอ้เฮือนหลังใหญ่เนาะเจ้าเนาะ รวยเนาะเจ้าเนาะมีเงินเนาะ พ่อแม่ฉันรวย
ไปเลยอันเนี้ย
ปลาไหลกึ่ง อันนี้อันนี้ก็เลี้ยว เลี้ยวนะ
เตียว
เตียว
เตียวเตียวอันนี้มันยังไง
รี
รี
ตรีซากกระเบือบานเฮานะครับทุกคน มีซากกระเบือ
ไว้มาทำไมก็
ซากกระเบือยันเรือรบ อันนี้แป้งนัวนี่ผงชูรสอ๋อใส่ลายแท้นี่ มดผมเฮาล่นมด อ่าวิธี อ่า ผู้สาว ชนเผ่าเขาเจ้าตำเมี่ยงกิน มักกะทิน มักกะทินเอามากินเมี่ยงคาบนึงบักลงมาเป็นต้นครับพี่น้องพี่เลิกกินแบบดับ
ไว้มาขับ chị ông chị đỏ cho
เละก็เจ็ด ตา em cha tên xin.
หมักเพชร
chị đỏ bằng bằng เป็นงอ
เดียว อันนี้อันนี้เกลืออันนี้
Mẹ là hai ta tên bằng cưa.
อันนี้สะไคร้ บ่ฮู้
Tao mẹ.
ตะแวนเออเจ้าสอน อันนี้นี่มีผู้บ่าวได้นี่มามันนี่ ผู้บ่าวได้มันไว้แล้ว ยากกินนั่นแหละ ยากยาก โอ้ เฮือนผู้สาว นี่เฮือนครัวเฮือนไผ่ผู้สาวชนเผ่า
Nè mà bông sang luôn này.
คำเจ็ดตะ วัน
Mình lên chụpแล้ว
คำเจ็ดตะวัน
Lệ có tao.
จบปังเป็นงอ
แป้งนัวบ่นี่
บอย
Bye.
บอยเกลือ
แมน
เออ Bye bye a bad boy.
เจ็ด ไม่เจ็ดค่อย เลยจ้าลับนั่งเลยเจ็ดกี่เลย เยอะไหม
ผู้แซ่ผู้สาวบ่บ่ได้ไปเวียกไปให้เขาเจ้าก็สิพากันมาซุ่มแซวกันแล้วก็พากันกินแจ่วอ่ากินเมี่ยงเนาะภาษาเออบ่มีเวียกเฮ็ดแหละ
นี่
เพราะว่าข้าวเฮายังบ่สุกเด้ก็ยังบ่ได้ไปฮูดไปหยังช่วงนี้โรงเรียนก็บ่ได้ไปบางคนก็บ่ได้ไปอันนี้ก็
ทำเยอะ
อันนี้เป็นสาวแล้วบ่เอาผัวเออบ่ไปโรงเรียนแต่สิเอาผัว ผมเรางามเด้นี่เจ้าน้อยขายให้เวียดนามเด้นี่เวียดมาซื้อผมนี่ผมเรางามเป็นวิถีชีวิตอ่าผู้สาวชนเผ่าเป็นอ่าวิถีชีวิตเยาวชนชนเผ่ามังกองนะครับทุกคนมื้อนี้เขาเจ้ามาซุ่มแซวกันมักกะทินบักออกมาเบิดต้นกินแล้วก็ดับมื้ออื่นมาก็บ่ได้กินอีกเลยแทนที่สิเอาไว้กินแบบต่อๆไปแต่ละมื้อละมื้อเอากินที่ละงาอย่างอันนี้เอาลงมาแบบเบิดต้นเลยอะ
โดยปลือสิบโมง
มื้อใหม่มาก็บ่มีกินเลยบักกะทินเขาเจ้า
เก้าโมง
อันนี้คืออ่าสิ่งของที่กินได้เขาเจ้าถ้าถ้ามีเท่าไหร่กินหมดเลยครับ
อ่อนอ่อน
ปลาไหลทินโอ้ <laughs> ปลาไหลทินแอมอ่ะแอมอ่ะงึกหัวอย่างเดียวอันนี้น้ำกินมั้ยหรือน้ำอย่างนี่กินได้นี่
อันเราก็นำกิน
น้ำข้าวล่างกะทิ
โอ้น้ำล้างมือแอมบ่
แอม
อะไรอะจนเศร้าฮอตตำหูกเห็นหมูกินเห็นหมูกินสิกินเมี่ยงแล้วเศร้าฮอตตำหูกจะด้วยอ่ะ
เราก็แบบชวนคอยกินข้าวที่เขากินเราก็อยากว่าบ่คอยบ่เอาเก็บข้าว
เก็ตยัง
แม่คอยสิกินข้าวอยู่เฮือนเขาบ่ให้กินแสดงว่าซุมเจ้ารังเกียจค่อย
โยเฮ้ยไปกินข้าวก่อนซะเฮาเบิ่งขัดตำเมี่ยงมันยังดอกเอาเดี๋ยวเฮาไปหากินข้าวก่อนแล้วเฮามาเลาะเบิ่งข้าวเจ้าตำเมี่ยง
กินข้าวนะ
ไม่ใช่หันพอผู้สาวกินเนี่ย
หมดล่ะ
ว้าบริเรือเลยบอส
ฮะ
กินเนี่ยโอ้ยมามีท่านสาวว่าสิมากินเองน้ำข้าว
หมดล่ะเด็กน้อยหลายมาเข้าล่ะ
แอมแอมแอม
แอมแอมแอมเดี๋ยวเบิ่งค่อยเบิ่งแน่อันนี้เจ้านี่
อ่าเห็นหมอภูมิปัญญาเขา
เจ้าเฮ็ดเองบ่นี่
แมน
อ๋ออันนี้กับ
เข้าไปหาเก็บอันนี้นี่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 
อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นไม้กวาดเสยนี่
เออ
โอ้เฮ็ดเอาง่ายๆครับทุกคน
เขาหา
เออเก่ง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 
เขาไปลวกกุ๊กอันนี้นี่นี่ท่านท่านเบิ่งอันนี้
เออ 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 โอ้ลกเอากกอันนั้น เออเอามาเฮ็ดไม้กวาดเสย บ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังเนาะเฮ็ดง่ายๆ
นะภูมิปัญญาเขาฮะ
อืม
บ่ได้ต้องบ่ต้องดีไซน์อย่างให้มัน
เนาะ
บ้านเฮาไปหาต้นมะพร้าวมาเล้าเพื่อสิได้ของเขาก้นกกไม้มามัดจุ่มมันเป็นเลย
เออ แค่นี้แค่นี้
เออแค่นี้ เฮาก็ต้องไปเอาไม้กวาดทางมะพร้าวมาเล้าเพื่อมันสิได้เอามามัด อันนี้เขากวาดเรียบร้อยเลย
อีกการ
อาซิเนียวฮอดการมะพร้าวกับบ่จัก
แม่น มัน มันเบิดกะไปลกเอาไหม
มันเพิ่งเด้ดิฮะ
เออ
เบิดก็ไปโลกเอา